สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านในช่องทาง YouTube นะครับผมคลิปนี้เจอกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์และก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผมก่อนไปรับชมแนวทางนะครับแอดขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์เมื่อวานนี้ผม มีเวลาไปอ่านคอมเมนต์พี่สมาชิกท่านหนึ่งเนาะบอกว่านะครับต้องลองทำตามแอดพูดแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มามาจริงๆนะครับมาแบบเดิมเมื่อวานนี้แนวทางผมหลุดนะครับต้องขอโทษพี่ๆด้วยนะครับแนวทางผมหลุดนะครับ แนวทางไม่เข้าแต่ที่จะพูดให้ฟังก็คือว่า ถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยเมื่อวานนี้ถ้าเกิดเป็นสายรูดเนาะพี่แอ๋วก็อาจจะมีโชคนะครับสายเจาะด้วยเนาะนะครับ ก็ที่ผมพูดให้ก่อนอันนี้คือว่าเขาชอบเอาแนวทางรอบ วี ไอ พี มาออกลาวสตาร์แล้วแนวทางลาวสตาร์มาออก วี ไอ พี จะประมาณนี้นะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ จะใช้คำว่าบังเอิญก็ ก็ก็ถือว่ามาบ่อยนะครับพี่ๆก็ถือว่าเป็นแบบนี้บ่อยเนาะนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมให้ศูนย์กับหกไปนะครับผลที่ออกแปด สาม ห้า สอง ห้านะครับพี่ๆเน้นหก หก สองเนาะแต่ก็ออกสอง ห้านะครับรอบนี้ก็หลุดไปนะครับ ส่วนในลาวสตาร์ให้ห้ากับเก้านะครับลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะผลที่ออกนะครับหกศูนย์สองกับศูนย์สี่นะครับอันนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครได้ฟังที่ผมพูดเนาะแล้วเอาไปเสี่ยงโชคก็ถือว่ามีโชคกันไปนะครับเอาแนวทาง วี ไอ พี มาเสี่ยงโชครอบนี้เนาะเอาลาวสตาร์มาเสี่ยงโชครอบนี้นะครับจะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดพี่แอ๋วมีโชคเนาะ พี่แอ๋วก็เป็น เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับสำหรับลาวสตาร์ก็ถ้าพี่แอ๋วมีโชคก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแอดได้นะครับ ส่วนในทางวันนี้นะครับขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆ สำหรับวันนี้นะครับเด่นนะครับผมให้ไปที่ ศูนย์กับสี่ สายรูดให้ไปที่ศูนย์นะครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้านะครับ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สามตัวนะครับสี่ศูนย์สองนะครับผม นะครับ ส่วน ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ ลาวสตาร์ วี ไอ พี นี้ผมให้เด่นไปที่ หนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลขเจ็ด นะครับผม เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะครับ สามตัวหนึ่งเจ็ดสี่ นะครับผมแนวทางก็ประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบในรอบไหนเนาะน้องแอดก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆทุกท่านนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปนี้ขอให้โชคดีนะครับกับสวัสดีครับ